สบายดีพี่น้อง <laughs> แม่พันธุ์บ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อวานนี่พี่น้อง ตั้งแต่วันอาทิตย์เนาะแม่พันธุ์ถ่ายคลิปแล้ว มื้อนี้วันพุธแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิป มื้อนี้แม่พันธุ์สิมาขอถ่ายคลิปเด้อสบายดีเด้อทุกๆท่านเด้อ ขอขอบพระคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปตลาดแม่พันธุ์จนสิฮอด อันพันกว่าๆแล้วพี่น้อง1,600 1,700นี่แหละ ตอนที่แม่พันธุ์เบิ่งก่อนสิมาถ่ายคลิป ขอขอบพระคุณเด้อทุกๆท่านเด้อที่เข้ามาชมให้แม่พันธุ์เนาะมื้อนี้แม่พันธุ์สิมานึ่งข้าวพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมง ประมาณ4 โมง 20 นาทีพี่น้อง แต่สิ่งที่เขามาในเฮือนแม่พันธุ์หลังบ้านพี่น้อง มาเบิ่งนำกันมีโตหยังเขาหลังบ้านแม่พันธุ์นี่นะพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวนี้นะไก่เข้าบ้านพี่น้องเอ้ยน้องไก่เข้าเฮือนไป ออกไปลูกออกไป น้องไก่น้องไก่น้องไก่เขามาเยี่ยมแม่พันธุ์ลืมอัดประตูพี่น้องเอ้ยไก่พันไข่ของแม่พันธุ์บอกไปลูกไป ออกไปออกไปโอ้ยพากันมาเลยพี่น้องเอ้ยปกติสิแม่พันธุ์ก็สิได้ขังเพิ่นอยู่ในคอกเนาะและเพิ่นบ่ไข่ช่วงนี้ มันเปื้อนฝนตกหลายพี่น้องแม่พันธุ์ก็เลยสิปล่อยออกมาโอ้ยเบิ่งแต่ผู้กุ๊ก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 พากันออกมาชมอากาศพี่น้องเอ้ยเฮาขังเพิ่นหลายแล้วเพิ่นแม่พันธุ์น่ะดูเบิ่งมันหงุดหงิดหงุดหงิดได้แล้วขังมาหลายแม่พันธุ์ก็เลยปล่อยตามธรรมชาติเลยทีนี้ฝนก็ตก ไก่ก็ฮู้ๆเลยพี่น้อง แต่เวลาเพิ่นอยากไข่เพิ่นก็เข้าไปอยู่ในคอกเพิ่นพู้นสิไปไข่อยู่ในคอกเพิ่นอยู่ใดรู้จักความอยู่ใดไก่ก็อย่าเข้ามาเด้อแม่พันธุ์สินึ่งข้าวเหนียวก่อน นี่ก็คือหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อหลังบ้านแม่พันธุ์ปกติก็บ่ให้ไก่เข้ามาดอกมื้อนี้ประตูเปิด ไก่ลักเข้าบ้านแม่พันธุ์เลย แม่นบ่น้องใจ <laughs> แอบเข้าบ้านบ่นี่หือแอบเข้าบ้านแม่พันธุ์บ่ย่างหน้าตาเฉยเด้อพี่น้องเอ้ยมึงน่ะใบเตยนี่นะจักสิไปเฮ็ดจั่งเด้อกินเนาะใบเตย ความงามของใบเตย ใบกะเพราพี่น้องฝนตกหลายแต่อยากเหลืองๆนี่แหละตัวแม่พันธุ์เก็บไปผัดกะเพราโอ้ยน้องไก่เอ๋ยหยุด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 เลย เจ้าสิไปไสออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปออกไป ออกไปลูก ไปเร็ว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 ออกไปออกไป ออกไปนอกไว้ แม่สินึ่งข้าวกันเด้อตัวบัดนี้ เขาไหม้เลยพี่น้อง ได้3-4ตัวแล้วไก่แม่พันธุ์นะพันสิตั้งกล้องไว้กันเด้อขอเวลานึ่งข้าวแป๊บ พี่น้องแม่พันธุ์ก็สิไปนึ่งข้าวกันเด้อขออนุญาตตั้งกล้องป้าไว้แป๊บหนึ่งเด้อเบิ่งได้พี่น้องไก่เขาสวน ไล่ก็บ่ยอมออกพี่น้องเอ้ยเดินตามสบายเลยนางไก่ทั้งหลายหนูไก่ เข้าบ้านแม่พันเต็มอายะอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่พันสิได้ไล่ไก่ออกจากคอกจากอันครัวก่อนเด้อ ครัวก็ขี้ร้ายเด้อพี่น้องเอ้ยเรือนเก่าๆเนาะ ก็อยู่กันแบบสมัย โบราณหั้นแหละเรือนชานบ้านช่องก็สิบ่ทันสมัยปานใด หลังบงหลังบ้านก็ใช้โอ่งใช้หยังไปซั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่จบบ่งามก็ขออภัยเด้ออยู่แบบชนบทบ้านนอกบ้านนาเราพี่น้อง แม่พันไปนึ่งข้าวก่อนเด้อขอขอบคุณเด้อที่เบิ่งติดตามแม่พันมา ถึงสิคลิปบ่หลายแต่ก็ดีใจเนาะที่เราทำคลิปออกไปแล้วมีผู้ชมเบิ่งมีผู้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน <laughs> เดี๋ยวแม่พันนึ่งข้าวก่อน เบิ่งน้องไก่ท่าพี่น้องมันไก่น่ะ หนูไก่ออกไปไวๆ ไม่อยากพักกันมาแล้วไปไปลูกไป ไปไปไปออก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  ออกไปออกไป พักก่อนสิมุนไปเร็วเร็วเร็วไปลูกไปไปไปชิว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  ไปออกไป ออกไปเด้อ นึ่งข้าวก่อนแป๊บนึง นึ่งข้าวก่อนเด้อ มานั่งมายังบัดนี้เหรอ นั่งมายัง เดี๋ยวลูก นั่งมายังหิวข้าวบ่ ให้แม่นึ่งข้าวก่อน ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปขี่ใช้เงื่อนข่อยได้ ห้ามขี่เด้อ ห้ามขี่ใช้เงื่อนแม่พันเด้อ นึ่งข้าวก่อน ไปไหมลูกออกไปแล้วออกไปไปออกไป ออกไปมา ต้องมาพากันเขามาไล่เนี่ยมันนี่บ่ เต็มทั่วเลยไป ไปโลด ไปเร็วไปเร็ว ออกไปออกไป นะกินอยู่นอกมีเกียร์ชวนพักไปเด้อ ไปไปไป ไปลูกไปไปชิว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 ไปลูก ไปไปไป ไปเอาไปเอาไปเอาไป ไป ไปก่อนสวน ไป ออกไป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  ออกไป ไปเข้าบ้าน ไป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  หยุด ตัวพี่น้องเอ้ย ไก่บอกบัดนี้นะ ไก่ติดใจสวนแล้ว หมุนเขาก่อน ติดใจสวนแม่พันบ่ ผักบ่ ติดใจสวน <laughs> เกลือไก่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำแล้วไก่ก็หิวข้าวพอไก่ กุ๊ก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 มาเด้อมาเด้อ กินข้าวเด้อ ของน้องไก่ก่อน อ้าวตายโลดบัดนี้ ไก่พันไข่เจอไก่ <laughs> เจอไก่บ้านพี่น้องเอ้ย บ่ถือกัน บ่ถือกัน บ่ถือกันอย่าไปลูก ตีกันที่ล่ะ ปกติแล้วสิได้ขังเพิ่นเมียนพี่น้อง แต่เพิ่นสิอยู่แต่ในคอกพอออกมาแล้วโอ้ย ไก่บ่รู้จักกัน ไล่ตีกันอย่างใหญ่เลย หยุดหยุดหยุดอย่ามาอย่ามา นำข่อยมาหยัง กินข้าวไปเลย กุ๊ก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  มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเด้อลูกไก่เอ๋ย อ๋อพี่น้องไก่ก็บ่ยอมออกจากสวนบัดนี้ ติดใจสวนแม่พันธุ์ซะละบ่ ออกไปลูกออกไป ไปเลยไปเลยคุณไก่ คุณสิอยู่แบบนี้บ่ได้เด้อ มันเจ้าสิขี้ใส่เฮือนค่อยออกไปเลยชิวชิวชิว ออกไปลูกออกไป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  ออกไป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  อย่าเข้ามาเด้อ ไปไปไปเออ อยู่หันแหละอย่าเข้ามาเด้อ ยังอีกพี่น้องเอ้ย งานเขาซะแล้ว ไปลูกไปออกไปออกไปออกไป ตามไล่ไก่ออกจากสวนกันเด้อ ใบเตยใบเตยใบเตยงามเนาะพี่น้องเนาะ งามเลยใบเตยนะงามมะลิ มะพร้าวกระดกเลยพี่น้องเอ้ย มะพร้าวคุณยาย คนปลูกบ่อยาก <laughs> มันปลูกก็บ่อยาก ไล่ไก่ก่อนเด้อ จะเอออกไปออกไปลูกออกไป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 ลูกไปไปชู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  ชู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  ไปเลยไปเลยชูชู น้องไม้รัดไก่ใส่แม่เลยลูก ออกไปเลย ออกไปเลย ชิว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  ไล่ไปไล่ไป ออกไปลูก ออกไป ไล่ออกลูก ไล่ออกน้องใหม่ ไล่ออกไป ไล่ไล่ลูกลูกไล่ไล่ ออกไปลูก ออกไป ออกไป ออกไปกินข้าวเอ้ย เนาะพี่น้อง ออกยากออกซ่าแท้ ไปบัดนี้ ไปหากิน อย่าเข้าเฮือนข่อยอีกเด้อ เฮือนข่อยแฮ่งกะเปื้อนนี่ แฮ่งบ่งามนี่ หลังบ้านแม่พันธุ์พี่น้อง ต้นหมากม่วง ต้นมะพร้าว สวนน้อยๆ แหย่กันอยู่พี่น้องเอ้ย แหย่กันอยู่สวนกะ สวนน้อยๆ สวนกะ นี่ก็คือใบกะเพรา แม่พันธุ์ก็ปลูกต้นองุ่นไว้ต้นหนึ่งพี่น้อง จักสิเป็นหมากให้หรือบ่ ต้นองุ่นต้นนี้ ต้นองุ่นเด้พี่น้อง ทดสอบ แม่พันธุ์ซื้อเม็ด อันไปสะหวันนะเขตแหละ มื้อนั้นวันเกิดลูกชายเนาะ ปี บางประมาณเดือนนั้น วันเกิดมกรา วันที่ 26 มกรานี่แหละพี่น้อง แล้วไปได้ซื้อหมากองุ่นมากิน และแม่พันธุ์ก็มาผึ่งลมเม็ดองุ่นน่ะ แล้วก็มาเพาะพันธุ์ออกมาเป็นต้น แม่พันธุ์ก็ลองปลูกเบิ่ง แม่พันธุ์ตั้งชื่อต้นองุ่นต้นนี้ว่าต้นคุณนะ <laughs> เพราะว่ามี FC ใจดีท่านหนึ่ง เพิ่นซื้อหมากไม้ให้เรากินเนาะ เราละดีใจก็ได้ปลูกลองเบิ่งพี่น้อง เพื่อว่าสิเป็นหมากเป็นผล ต้นองุ่นแม่พันธุ์ก็มีชื่อเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง หลังจากแม่พันธุ์เกลือไก่นึ่งข้าว ค้างหม้อข้าวไว้เรียบร้อย มีลูกค้าอยากกินข้าว บัดนี้พี่น้องเอ้ย สั่งผัดกะเพรา สิได้ไปผัดกะเพราให้ลูกค้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตามมาเลย บ้านฮกๆ <laughs> จ๊ะเอ๋ น้องใหม่หันหน้ามาสิ มาสบายดีกันไหม <laughs> ลุกมาเลย ลุกมาเลย จ๊ะเอ๋
สบายดีพี่น้อง
นี่คือลูกค้าที่สิกินผัดกะเพราแม่นบ่ <laughs> นั่งถ่านอนถ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> อ้าว แจไผแจมันทำงานกันแล้วบัดนี้ แม่บ้านสิไปผัดกะเพรากัน เร่งก่อนเด้อพี่น้อง ผัดกะเพราลูกค้ากันเด้อ เฮ้ย น้องไก่มาอีกแล้วบ่ ไปแกงกอกๆ น้ำมาวันหน้าบ้านว่าน้องไก่เหรอ ลูกค้าก็สิมาส่งของค่ำพี่น้อง สิมาเรื่อยๆ จนแม่พันปิดร้านพู้นแหละ ค่ำแล้วก็สิมาซื้อซอยแม่พัน โอ้ย โอ้ย อีร้อยน้องไม้ ไล่งัวลูก ไล่งัว โอ้ย โอ้ย งัวก็เข้าบ้านมาเนี่ย งัวก็เข้าบ้าน ไก่ก็เข้าบ้าน เฮ้ย เฮ้ย ไล่นะลูก งัวสิกินดอกไม้แม่นั่นแหละนะ ไป แม่พันผัดกะเพราซะก่อน เฮ้ย เฮ้ย ว้าว งัวเขาไปเฮ็ดน้ำไปก่อนเนาะ เฮ้ย งัวอยู่น่ะ เฮ้ย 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 ร้อย ไล่งัวให้แม่แน่ แม่ว่าไก่เข้ามาแล้ว เสียงก็ว่าแก๊กๆ ใส่กะเพราเยอะๆ กะเพราหลาย ใส่หลายๆ พี่น้อง ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ เลย ขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก เติมน้ำตาลนิดนึง เพื่อความอร่อย มาเด้อ ใครอยากเด้อ มากินผัดกะเพราฮ้านแม่พัน รับรองว่าแซ่บอยู่ดอก <laughs> ฮ้อนๆ พี่น้อง ร้อนๆ เลย มาเล่นกันเด้อ เฮ้ย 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 ยังว่า พี่น้อง เสร็จไปแล้วหนึ่งจาน ลูกค้าแม่พันธุ์คนนี้กินข้าวน้อย แม่พันธุ์ก็เน้นกับให้เยอะๆเลย ตามมาซีมนำกันเด้อ หนูแป้ง เรียบร้อย มาเด้อ
ทำกินนี่
โอ้ย เป็นเอาบัวใส่
คำว่าบ่ตกในนี่ก็ใครแน่เนาะ
ให้กลับเยอะแล้วนะ ให้กลับเยอะๆ เอาเข้าน้อยๆ
เว้าอยู่เดียวอยู่โบ้งๆ
<laughs> มาเลี้ยงต่อกันนะพี่น้อง มีลูกค้าสั่งข้าวผัดต่อ แม่พันธุ์ก็สิเฮ็ดข้าวผัดให้ลูกค้าก่อน ล้างเตาข้างนอกก่อนเนาะ แค่ อยู่บ้านนอกบ้านนาบ่มีแนวเฮ็ดแน่ดอกเอ้ย แนวการงานทำก็หายาก เงินทองก็หายากซุมื้อนี้ หาไปเฮ็ดไปแม่พันธุ์ก็ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ ดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเลย ผักคะน้าก็หาซื้อบ่ได้ ผักอึด เราก็ซื้อแค่ผักกาดไปก่อน แทนผักคะน้าไปก่อนพี่น้อง ตลาดปากช่อง หาผักคะน้าบ่มี
จะออกกันได้เทป
ทำไมไข่ไก่ไม่แตก เออ ไข่ไก่แตกเนาะ
ก็ถือก็ต้องเปี๊ยกเลย นับเบิ่งเงินก่อนเด้อ
เดี๋ยวจะมานับเงินโชว์กล้องข่อยบ่ <laughs> เงินหนูแป้งหลายบ่ หนูแป้งสิโชว์เงินเนี่ย หนูแป้งสิโชว์เงินให้เบิ่งบ่ ป้าก็คือได้หลายเงินน่ะ เงินเก่าไปก่อน แม่ไปก่อนขาย ไปกินแต่เช้า แม่เอ้ย มาเด้อ ยืนนั่นน่ะนะ แอนนี่ ค่าเขาพี่น้อง เงินไป20,000 กีบ เงินบ้าน เงินลาวอะแม่ 18,000 กีบ ทะเลรวมเพิ่นว่า แป้งนัว ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย แต่แม่พันธุ์สิใส่น้อย <laughs> แซ่บน้อย ใส่หลายบ่ได้ น้ำตาล 2 ช้อนเล็กๆ พอ ค่ะ สั่งเข้ามาใหม่เลยพี่น้อง ผัดกะเพราเพิ่นว่า มาเร่งกันเด้อ ไฟแฮงโพด ไฟค่อยแฮงโพด โอ้ย
ออกแล้วมา ข้างบนนะ
มีหมอลำเรื่องบ่แป้งมื้อนี้แป้ง ฮะ ทีมงานหมอลำเรื่องบ่มื้อนี้ ลำเรื่องบ้านใดอีก ฮะ มีลำเรื่อง ใบกระเพรา ใส่กล่องพี่น้อง เพิ่นสิไปกินเลยแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว ก็เลยบ่ได้ใส่ถุงแยก มาลูกแม่ เอา พวงนี้เด้อ เอาบอก เมื่อมีขาดพวง พี่น้อง แม่พันธุ์ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ มื้อนี้เด้อ ขอขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ที่ให้กำลังใจ และที่คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบใจหลายๆที่ติดตามแม่พันธุ์เนาะ ก็ผู้ที่ยังบ่ทันติดตามก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แม่พันธุ์ก็มักคือกันการทำคลิปนี่เนาะ อาจสิคลิปอาจสิบ่คือของลูกชาย ก็สิไปแนวแบบผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนลูกชายก็ฝากติดตามรับชมให้แหน่ช่องบ่าวมิงนะพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ FC ทุกๆท่านพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวเฮาเนาะที่เข้ามารับชมเนาะ แม่พันธุ์ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอขอบใจสบายดี
มึงเล่นส่ง